มันจะมีสองคลิปคลิปคลิปหนึ่ง
ครับ
คือ
คลิปสรุปเลยพ่อ
คลิปสรุปคลิปที่สองคือคลิปหนี หนี
หนีเลขดัง
เลขดัง
เอาชุดสรุปพ่อ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ไพ่ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องเดินทางมาที่วัดปู่สี่สิบนะครับมื่อนี้ทั้งวัดเพิ่นเทพื้นโรงครัวนะพี่น้อง พ่อเพิ่นก็เดินทางมารวมทำบุญน้ำนะครับมาเปิดดวงให้ เอฟ ซี พ่อเพิ่นน้ำนะครับ จะพาท่านผู้ชมนะครับมารับชมนะครับผมพ่อเซียนอุดรนะครับ งวดวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผม
เห็นไหมครับ
พ่อสวัสดีครับผม
เอาว่า สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับ
ท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
เอาเดี๋ยวเอากระดาษไม่พอเพิ่นเขียนให้
กระดาษมีเขียนให้อย่าง
หมื่นกว่าเลยนี่สองหมื่นเลย
อันนี้ชุดไหนพ่อ
นี่แหละชุด
ชุดสรุปเลยเอาบนเนี่ย
ชุดเน้นชุดสรุป
เอาเดี๋ยวจะให้พ่อเขียนให้จึงเขียนชัดๆนะครับพ่อ หนาวบ่พ่อทั้งอุดร
บ่หนาวครับ
บ่หนาวมันบ่พ่อนี่
บ่หนาว
บ่หนาวธรรมดาฮ้อน
ธรรมดา
ฮ้อนๆบ่หนาวพ่อว่านี่ อากาศฮ้อนๆพี่น้องบ้านเฮาเพิ่งจะเย็นมา สองสามมื้อนี่แหละครับท่านผู้ชม
คุณแม่ขึ้นได้ดมยาค่ะมื่อนี้ สวัสดีค่ะ คุณแม่
จ้าจ้าสวัสดีค่ะ
มาทำบุญพ่อมาพ่อมันนี่มาเปิดดวงให้ เอฟ ซี นะมาพ่อ
ครับมาทำบุญพ่อ
สวัสดีค่ะพ่อเซียนอุดรค่ะ
นะครับท่านผู้ชม
เซียนอุดรคนเฮงมาอีกแล้ว
เดี๋ยวจึงรอให้พ่อเพิ่นเขียนให้
มาซัวหำได้
ถ้ายกขึ้นนี่สิเห็นบ่
มันตัวน้อยเลยพ่อเดี๋ยวให้พ่อเขียนให้
ตัวน้อยเห็นบ่
แม่นครับผม
เอาพ่อพ่อเพชรเอามาเขียน
อ่า
ก็เขียนไม่บอกว่า
มาให้ให้พ่อเพิ่นเขียนไม่แหละจังได้เห็น อืมเอานี่ปากกาของผมนี่ตัวยังไงพ่อ อืมเอาพ่อเอานั่นแหละ นะครับ แอดมินแม่หมูบอกว่าให้ถือกระดาษลงมานำกับบ่ถือท่านผู้ชมเอ้ย
แล้วจังไปเอาให้พ่อเพิ่นเขียนให้ก่อนจังมาหลอกเอาไหม
มาแล้ว
อันนี้ติ๊บเขาวันโยมได้หรือยัง
รับเฉพาะ
รับเฉพาะบอกว่า
ไปกินตู้ทั้งคนเลยนะว่า เรียน
บอก
คนชวนอาตมาอยู่มันบ่ดอกอาตมาอยู่กัน
รับเฉพาะบนล่าง นะครับผม
เอ้าบ่มีเนาะ
บอกเป็นหยังพ่อ
เป็นบอกแล้วมันบอก
ไปคุยกันแต่ว่าจะจะสียังไง
ค่ะ
วิ่งรูด
อาจารย์พูดแต่ว่าอาจารย์ว่าโอ้ย
หอดวิ่งรูด
ว่าเด็กน้อยเขามาให้เพื่อน มาจะบอกอยู่ก็บอกมาพี่
มันเอาก็บอกไปเก็บค้างไม่ถึงเนี่ย
แปดสอง
โอ้ย
แปดสอง
พ่อ
แล้ว
กัน
แต่ว่าอีกขั้นหนึ่งแล้วพอดีเลย
มันก็จะสิบเฮ็ดแล้ว
แล้ว สองขั้นมา
มาหรือมาซ้อมกัน
กันบนล่างกลับด้วย
เอาป้าไม่ได้
ขั้นแรก
ศูนย์หนึ่งศูนย์สาม
เดี๋ยวก็มาอีกขั้นหนึ่ง
ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด
แสดงว่าลูกโทรศัพท์ความหลาย
ตัวเน้นนี่
ครับตัวเน้นบอกว่า
เน้นล่าง เอาแค่นี้เนาะ
แค่นี้นะพ่อ
เออนั่น
อืม
หรือจะเอาไอดีไอดีด้วย
เอาตัวที่ถูกค่ะ
ตัวที่ถูกว่า
เอาตัวที่
ว่าเป็นหยังพ่อนี่ว่าเป็นหยังอืมเขียนพ่อได้พ่อเซียนอุดร
อย่าลืมนะครับเลขมีเข้ามีหลุด
แปดสองเนี่ยมันหาบ่ได้เลยที่พ่อ รับเฉพาะมาแน่นอนบ่พ่อ มาแน่นอนท่านผู้ชมเอาผู้ใดหาได้ เอา
สิบห้างวดหลุดงวดเดียวคือคือศูนย์หลังเพราะศูนย์
อ่า
วันที่วันวันนี้วันที่เท่าไหร่
วันที่หนึ่งนะพ่อ เขียนแซงไตนะพ่อตัวนี้ครับ
นั่นเด็กแค่เขียนแล้ว
เขียน
เขียนแล้วอ๋อเขียนแล้ว
เขียนแล้วพ่อ
เออ
เขียนแล้วพ่อ
ที่หนึ่งเดือนสองนะคะ
เอาเน้นเห็นนะพ่อเน้นตัวใดนี่สีแดงๆเนี่ย
สีแดงแดงบ่ครับ
ครับ แปดสองท่านผู้ชมเจ็ดแปดสอง โอ้
แปดสองสองแปด ตัวเลขที่เจ้าปิด
จะปิดรับ
ตัวเลขที่เจ้าปิดแมนเจ้าไม่รับ
อันนี้พ่ออันนี้แหละครับผม อ่ะอ่ะท่านผู้ชม นะครับ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผม แปดมาแท้พ่อคนมา แปดสอง เจ็ดแปดสองครับสามตัวนะครับกันบนล่างกลับด้วยนะครับกันบนล่างมีศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด นะครับกันบนล่างมีสี่คู่นะครับตัวเน้นคือสองแปดกับศูนย์หกหกศูนย์ ศูนย์หกนี่มากทั้งใดนี่พ่อติดศูนย์บางวดเนี่ย
งวดเมื่อกี้หกหนึ่งหนึ่งหกเน้นล่างอย่างเดียว
อ่า ครับ
โอ้
อืมงวดเมื่อกี้เนี่ย
งวดงวดที่ผ่านมา
ใช่ครับ
งวดนี้ดิ
งวดนี้หกศูนย์ศูนย์หกเน้นล่าง
หกศูนย์ศูนย์หกเน้นล่าง
มันมีตัวอย่างให้ดูอยู่
อ่า อืม
แต่ว่าอาจจะช้าหน่อยเพราะว่าดู
ครับ ถ้าศูนย์หกนี่เน้นล่างบ่พ่อ
ครับผม
โอ้ เจ็ดแปดสองนี่เน้นบนนะท่านผู้ชมเด้อหางเดียวจัดไปรถ
มันมันหายากหน่อยนะไอ้
หาบ่ได้หรอพ่อเอ้ย
ล่าง
นะครับผม เก้าศูนย์หกนี่หาได้อยู่พี่น้องล่างอย่างเดียว จัดไป
พ่อก็ได้ทั้งบนทั้งล่างได้ทั้งสามตัวเต็งตัว
งวดที่งวดไหนพ่อ
พ่อทำพ่อทำอ่าสามตัวไว้อีกข้างหนึ่งด้วย
ครับ อืม
สามตัวที่ที่แตก
ครับ
เก้าเก้าเจ็ดกับเก้าเจ็ดเก้า
ครับ อืม งวดนี้หางเดียวคือเจ็ดแปดสอง
ครับ
ไม่นบ่พ่อ เอาท่านผู้ชมเห็นบ่ครับผม
มันมันมันจะมีเลขสามตัวอยู่ด้านข้างด้วย
ครับ
ถ้าถ่ายเอา
อ่า ศูนย์หก
มันจะมืดไหม
ศูนย์หกหกศูนย์นี่เน้นล่างวะพ่อ
เน้นล่าง
อ่าเดี๋ยวได้ท่านผู้ชมเด้อ อันนี้เขียนให้ เน้นล่างคือเม็ดเดียว นะครับพี่น้องเอา นะครับผม ศูนย์หกหกศูนย์ให้เน้นล่าง นะครับ
มีชุดล่างงวดเมื่อกี้
ครับ
จะเห็นหรือเปล่า
อืม
โอ้หกหนึ่ง
เอา
เข้าหกหนึ่งครับ
หนึ่งหกค่ะ
เข้าหกหนึ่ง
ครับ
เอาพ่อไปทั้งคุณพ่อเออเอา
ใส่พอมาทางผีบางน้ำบางน้ำ
นะครับ
ใส่
เน้นเน้นล่างงวดเมื่อตะกี้ครับ
ใส่สุดล่างโอ้เห็นแล้วบานนี้
อืม
เอาพอมาทางผีบางเนี่ยอันนี้คือหลักฐานของเก่าเนาะครับเนาะ
อ่า
ครับหลักฐานของเก่าครับ
โอ้หกหนึ่งหนึ่งหก
ครับ
ครับเอา
เอา งวดนี้ให้เน้นล่างคือศูนย์หกหกศูนย์
ครับ
นะท่านผู้ชมเนาะพอเห็นว่าแล้วถ้าถ้าล่างคือ ศูนย์หกหกศูนย์งวดที่แล้วคือหนึ่งหกนะครับท่านผู้ชม งวดนี้ศูนย์หกหกศูนย์ นะครับ ถ้าเม็ดเดียวคือเจ็ดแปดสองเด้อท่านผู้ชมเด้อเจ็ดแปดสองแปดสอง นะครับ
มันมีเลขสามตัวด้วยนะครับที่ลงให้
โอ้ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ
แคปหน้าจอนะครับ
อ่าเอานี่ชุดสามตัว งวดที่แล้วแตกแตกป่ะพ่อ
แตกครับ
อ
งวดที่แล้วแตก
ืม
อันนี้แคปหน้าจอนะครับ แคปหน้าจอเอา
เอาพ่อ เขียนใส่หีกใบได้ป่ะชุดสามตัวเนี่ย
แคปหน้าจอนะครับ
แคปหน้าจอป่ะพ่อ
อันว่าเห็นว่าเดี๋ยวอันอันนี้บ่อันนี้ยังไม่เห็น เออของกันโอ้สุดสามตัวก็มี
<laughs> เออ
ชุดสามตัวก็มีนะครับ แคปหน้าจอเอา
อืมครับจะเอามาพี่พ่อ
เอาค่ะพ่อ
อืมเอาเดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวเบาเถาเขียนชุดสามตัวให้ครับผม
ใส่สุดสุดสามตัว
ชุดสามตัว
โอ้บ่เห็น
เน้นไปที่เก้าเจ็ด
ชุดสามตัว ได้พ่อ อ๋อ นี่ป่ะครับ
ครับผม
เข้าเก้าเจ็ดเก้าอันนี้ของงวดที่แล้ว
เข้าเต็งโต๊ด โต๊ดจะได้สองเด้ง
อันนี้เก้าเจ็ดเก้าตรงๆ
ครับ
อืมเอาท่านผู้ชมชุดสามตัวงวดที่แล้วนะครับ เก้าเจ็ดเก้า นะครับ เอา นะครับผม นี่ครับของงวดเก่าได้อพี่น้องเด้อ
เบาเถ่าโบโทไป
<laughs> บ่ได้โทรหาพ่อเอานี่ครับ
เบาเบานัดเอ้ยเบาอันนั่นกับโบโทไป
<laughs> เอานี่ชุดสามตัวงวดนี้พี่น้องนะครับเขียนให้แล้วนะครับแคปหน้าจอไว้เบิ้งได้อพี่น้องเด้อ ก็จะมีนะครับถ้าเป็นแปดสองก็จะมีหกหางถ้าเป็นสองแปดก็จะมีหกหางท่านผู้ชมของพ่อเซียนอุดรงวดที่แล้วเข้าเก้าเจ็ดเก้านะครับแล้วก็ชุดนี่ครับผมสองตัวเม็ดเดียวเจ็ดแปดสองถ้าตัดมาให้เม็ดเดียวหางเดียวคือเจ็ดแปดสองเด้อท่านผู้ชมเด้อครับกันบนล่างมีศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปดนะครับเน้นให้เม็ดเดียวคือสองแปด ศูนย์หกหกศูนย์ล่างนะครับอันนี้ ที่ชุดพ่อคัดให้มาแล้วนะครับชุดสามตัว
โอ้เท่ไว้เนาะแล้วไว้เนาะ
นะครับชุดสามตัวถ้าแปดสองนะพี่น้องท้ายแปดสองคือสองแปดสอง สามแปดสอง สี่แปดสอง ห้าแปดสอง เจ็ดแปดสอง เก้าแปดสองถ้าท้ายสองแปดนะครับศูนย์สองแปด หนึ่งสองแปด สี่สองแปด ห้าสองแปด เจ็ดสองแปด แปดสองแปดนะครับท่านผู้ชมถ้าหาได้หาไว้เลยเน้นถ้าท้ายแปดสองเน้นเจ็ดแปดสองถ้าท้ายสองแปดเน้นหนึ่งสองแปดกับเจ็ดสองแปดท่านผู้ชม
ผู้ผีก็เจ้าไว้แล้ว
นะครับ แคป
ห้ามตัด
ห้ามตัด อันนี้คือชุดเต็มท่านผู้ชม ถ้าพอคนตัดไม่หางเดียวคือเจ็ดแปดสองนะครับเอาขอบคุณพอเซียนอุดรครับผม ครับ <laughs> โชคโชคมันมานะพอเนาะ
ครับขอให้
สวัสดีครับ
เอฟซีรวยๆทุกคนครับ
ครับสวัสดีครับ